ถ้าไม่อยากจบการรักษาไม่ต้องกินสิ่งนี้เลยค่ะ สิ่งนี้ก็คือเจ้าโปรตีนค่ะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยเป็นแหล่งสำคัญมากๆสำหรับชาวแก๊งมอม้าชาวเราเลย เพราะว่าเขาเนี่ยทำให้เราอ่ะเกิดมีค่าแลบที่ดี ถ้าการไม่กินโปรตีนค่าแลบพี่ไม่ผ่าน พี่ไม่จบการรักษาแน่นอน มอม้าลุกลามนะคะ ที่สำคัญงานวิจัยอันใหม่ล่าสุดเขาบอกว่าใครอยากมีชีวิตที่ยืนยาวรวมถึงชาวแก๊งมอม้าด้วยเนี่ยอยากอยู่อุ้มลูกอุ้มหลานอุ้มเหลนไปตลอดเนี่ยจะต้องมีมวลกล้ามเนื้อที่ดีคือ muscle mass ไม่ loss ค่ะ ดังนั้นน้องนุ่มอยากจะบอกว่าการที่จะมีมวลกล้ามเนื้อที่ดีก็เกิดจากการกินโปรตีนให้เพียงพอ ไม่อย่างนั้นเจ้ามอม้ามันจะกลายเป็นเซลล์ปอบ รู้จักไหมเซลล์ปอบ พอเรากินไม่เยอะกินไม่ครบมอม้าจะกลายเป็นเซลล์ปอบมากัดกินกล้ามเนื้อของเราเอง นั่นแหละเป็นภาวะที่อันตรายที่สุด เพราะว่าจะทำให้เกิดภาวะ cancer cachexia และทำให้คนไข้ที่เป็นมอม้าตุยไปเลยนะคะ น้องนุ่มๆอยากจะบอกว่าโปรตีนสำคัญมาก ใครยังไม่มีโปรตีนกินนะคะ กินง่ายอร่อยนะคะกลืนง่ายไม่ชวนอ้วกนะ แถมโปรตีนรสชาตินี้นะ น้องนุ่มเพิ่งทำมาใหม่รสงาดำค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงในภาวะซีดด้วยนะคะ ค่าเลือดผ่านอีกต่างหากซีดก็ไม่ซีดเนาะกินง่ายนะ ไม่หวาน ใครยังไม่มีนะคะ วันนี้น้องนุ่มๆเปิดโปรโมชั่น หนึ่ง กล่องแถม หนึ่ง กล่องราคาเต็ม หนึ่งพันหกร้อย บาท เหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ พิมพ์ เจ็ดเก้าห้า ใต้คลิปนี้เลย ไปแล้ว บ๊ายบาย